ชาย ชาตโยดม เผยสภาพจิตใจมิคเบนซ์หลังเจอมรสุมข่าว จากกรณีที่ศาลแขวงพระนครเหนือมีคำสั่งจำคุกเบนซ์ พรชิตา และมิคบรมวุฒิคนละ 6 เดือน โดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษ 1 ปี และปรับเป็นเงินคนละ 6,000 บาท รับเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หลังตรวจสอบพบว่ามีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดได้มีโอกาสเจอกับชาย ชาตโยดม พี่ชายของมิคบรมวุฒิก็ได้เปิดใจ ก็มีโอกาสได้คุยกันอยู่ตลอด คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เรารู้จักน้องรู้จักมิกและเบนซ์ ชายรู้อยู่แล้วว่าในก้นบึ้งของหัวใจ เจตนาของเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร ในขั้นตอนอะไรต่างๆที่มัน และเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยการให้กำลังใจเป็นหลักแต่ว่าอะไรที่จะต้องเป็นขั้นตอนและต้องดำเนินต่อไป เราก็จะพยายามที่จะช่วยเท่าที่เราช่วยได้ เป็นกำลังใจให้ในวันที่เขาอาจจะมีความรู้สึกมากมายที่มันเกิดขึ้น คนเราอยู่มาก็ไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้ ชายเชื่อว่าเขาต้องการกำลังใจ และอยากให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเร็วๆ เพราะคนเราอยู่กับความรู้สึกนี้นาน มันก็คงจะไม่ดี ถามว่าไหวไหมก็ไหวนะ แต่ก็ดูออกว่ามีช่วงที่เขาเปลี่ยนไปเงียบไปกังวล มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันยากนะกับการที่จะต้องมารับมือกับอะไรที่เขาไม่คาดคิด และเขาไม่ได้ทำด้วยการตั้งใจ หรืออยากจะทำร้ายใคร แต่มันเข้ามาโดยที่คือจะบอกว่าเขาไม่รู้ มันก็เขาไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเมื่อมันมีอะไรเข้ามา เขาก็ยอมรับว่าถ้าเขารู้เท่าไม่ถึงการก็เป็นความผิดที่เขาเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่อย่างที่บอกว่าในฐานะที่เรารู้จักกันมาตลอดทั้งชีวิต ชายเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง เป็นคนที่ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร และเขาก็จริงใจ เปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้ว ทุกคนแทบจะเห็นทุกอนูในทุกอย่างของมิก ทั้งครอบครัวเขาและครอบครัวเรา มันอยู่ด้วยกันมาเป็นแบบนี้ 20 ปี 30 ปี เขาไม่อยากทำร้ายใครอยู่แล้ว ในวันที่มันมีข่าวออกมา มีคนโทรมาหาชายเยอะมาก ไม่ใช่ว่าโทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โทรมาเพื่ออยากจะให้กำลังใจ และอยากจะช่วย ที่ไม่ได้คุยกันมาเกือบเป็น 10 ปี 20 ปีว่าจำพี่ได้ไหม พี่ทำงานอยู่ด้านนี้ เรื่องนี้อยากจะช่วย บอกโทรมาหาพี่ได้เลย คือมีคนโทรมาแบบนี้เยอะมาก คือชายสรุปได้เลยว่า คนรักมิกกับเบนเยอะมาก คนรอบข้างมีแต่ความเห็นใจและความเข้าใจ และอยากช่วยมากกว่า ทางทีมงานเป็นกำลังใจให้กับคุณมิกและคุณเบนนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ